พี่น้อง มื้อนี้เกษตรเอิบ สิมา แก้ไขนะครับ วิธีเนาะทุเรียนโคนจมนะครับ ทุเรียนโคนจมนะครับเฮาปลูกตอนแรกเนาะเฮาปลูก อัน บ่ทันได้ศึกษาเที่ยวท่องแท้นะครับโคนมันเลยจมนะครับโคนมันจมเฮาบ่ได้ยกโคกนะครับเนาะ เฮาปลูกเสมอดินนะครับ แต่ว่า มันมีปัญหาว่า เวลาปลูกแล้วนะครับ โคนมันจมลงนะครับโคนมันยุบลงนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนะครับจะทำให้ น้ำมาขังแถวนี้นะครับ ขังแถว ไอเงาแถวระบบรากนี่ครับเฮ็ดให้ทุเรียนเขาป่วยนะครับ บัดนี้วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แก้ไขเบื้องต้นอัน เกษตรเอือก็สิสาดดินเข้ามานี่ครับเฮ็ดให้มันพูนๆนะครับ แล้วก็เฮ็ดร่องระบายน้ำให้มันนะครับหน้าฝนนะครับสิเข้ามานี่เนาะ ตอนนี้ก็เดือนปลายพฤษภาแล้วครับเนี่ย อันทุเรียนโค่นจมนะครับสิแก้ไขแบบบ่ให้มันป่วยนะครับ ฝนนี่สิบ่ให้มันป่วยเลยนะครับเพราะว่าปีกายมันป่วยครับเนี่ย มันป่วยเฮ็ดให้มันบ่ใหญ่เท่าที่ควรครับ ปกติมันสิใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ อันเดี๋ยวปีนี้จะบ่ให้ ระบบรากเขาเสียหายเลยครับ เฮ็ดแบบนี้ครับโค่นมันจมเนาะ เบิ่งระยะใบเขาครับ ทรงพุ่มครับจะโค่นดินรอบทรงพุ่มเลยครับเฮ็ดร่อง ก็ว่าได้ครับ บ่ต้องเอาเขามาหลายนะครับเนาะหลังจากตัดหญ้าแล้ว บางคนก็สิว่ามันบ่ถือระบบรากมันบอดนะครับ รากมันมายังบ่ทันฮอดครับรากมันก็สิมาฮอดประมาณนี้ครับ รากทุเรียน ประมาณเลาะขอบใบมันเองครับเฮาขุด นอกขอบใบมันครับ ออกมาเลยครับจะเป็นการพรวนดินไว้ในตัวน้ำครับ จะเฮ็ดให้ระบบรากของเราปลอดภัยนะครับช่วงหน้าฝนหรือพายุเข้านะครับ สำหรับทุเรียนโค่นจมเนาะสำหรับผู้เพิ่นปลูกกัน เฮ็ดโค่นสูงอยู่แล้วก็บ่ต้องครับสำหรับคนที่ เพิ่นปลูกเสมอดินนะครับ ส่วนมากคือภาคอีสานเฮาจะพอนะครับ ปลูกเสมอดิน เพราะว่าเฮาบ่ทันมีประสบการณ์หลายนะครับเนาะปลูกตอนแรก แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันตายนะครับ มันก็ ใหญ่ ถือว่าโอเคอยู่ บาดนี้เฮาสิเอา ให้มันระบบรากมันขึ้นมาสูงๆครับพ้นน้ำเนาะน้ำจะบ่แช่ ถ้าน้ำบ่แช่มันก็บ่มีปัญหาหยังครับ ระบบดินทรายนี่ครับ แต่ว่าคันน้ำแช่นี่ทุเรียนป่วยครับ โรคราเขาทันทีเลยครับ เฮ็ดแบบนี้เลยครับ รับอ้อมครับ ผู้ใดมีรถไถก็รถไถเล็กนะครับ ก็สามารถ ไถ กบเข้ามาได้ครับแบบนี้ นี่ครับทุเรียนเหล็กเฮาเนาะ นะครับ สาดดินเข้ามาโค่นมัน สาธิตเบิ่งเนาะ แก้ไขก่อนครับ ตอนแรกเขาปลูกบ่ได้โค่นคูนนะครับบ่ได้คูนเลย บ่ได้เฮ็ดโคกนะครับบ่ได้ยกโคก เป็นการเฮ็ดให้ โค่นมันสูงขึ้นนะครับ พรวนดินไปในตัวน้ำครับรากออกมาใหม่ก็สิ เดินง่ายครับบาน รากมันออกมาใหม่ ดินเฮาสิร่วนซุย เฮ็ดตอนฝนสิมาครับ นะช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ จะถมเข้าไปเรื่อยครับถมเข้าไป บ่ให้มันเพียงแต่ บ่ให้มันถึงโค่นจริงๆมันครับ รอบทรงพุ่มมันเนาะ นั่นครับเข้าสิได้ร่อง ระบายน้ำรอบโค่นแล้วครับ เห็นบ่ครับ ได้ร่องน้ำรอบโค่นแล้ว ทุเรียนผู้ใดโค่นจมมันบ่ใหญ่ครับ เฮ็ดแบบนี้ครับแก้ไขเนาะ บ่ต้องขุดขึ้นมาใหม่ครับ เฮ็ดแก้ไขแบบนี้ครับให้ระบบรากมันขึ้นมาสูงๆครับ เพิ่นก็สิมาเองมันดอกครับระบบราก ขึ้นมาเองครับ นี่ ถ้าระบบรากอยู่สูงๆแนวนี้ มันก็จะ บ่เฮ็ดให้ทุเรียนป่วยเลยครับ ฝนมากะมีร่องระบายน้ำครับ ดินเฮากลบเข้าไปนี่ก็เป็นดิน ก็บ่แน่นครับบาดนี้ระบบรากก็เดินได้ดี แต่ว่าบ่ต้องถมเข้าไปพูดนะครับเนาะ บ่ต้องถมเข้าไปใน เอาซ้ำนี่ก่อนครับเนี่ย คันนั้น มีร่องน้ำแล้วมันก็ระบายได้ดีเลยครับ สุดยอดเลยครับระบบ โคนทุเรียนจมนะครับแก้ไขแบบนี้ครับง่ายดีครับบาดนี้ ถ้ารากเขาขึ้นมานี่ก็ปลอดภัยครับ หน้าฝนนี่ก็ผ่านไปด้วยดีครับ ทุเรียนโคนจมเนาะ นี่สังเกตเบื้องโลดครับโคนผม ปลูกไม้เนี่ยตะกี้ครับบ่ได้ยกโคกครับ มันขุดหลุมใหญ่บาดนี้เวลาเขาปลูกมันเสมอดินอยู่แต่ว่า พอฝนตกมามันยุบเฮาหดน้ำมันยุบลงครับ ยุบลงก็เฮ็ดจั่งใดล่ะครับตอนแรกมันบ่ทันใหญ่ครับ ยกขึ้นก็ มันก็เมื่อยเนาะครับเนาะ ก็เลยต้องแก้ปัญหาแนวนี้ครับ ก็ได้ผลดีอยู่ครับปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาถือว่าใหญ่ดีครับเพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ครับ สาดดินเข้าไป สาดดินเข้าไปครับ ล่อระบบรากมันขึ้นมาแล้วก็มีร่องน้ำ หน้าฝนผ่านครับ พายุมากอะบ่ต้องย้านครับมันมีร่องระบายน้ำ นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย มันสิใหญ่ครับใหญ่ดีนำ ทุเรียนสำหรับดินทรายภาคอีสานเฮาเนาะมีปัญหานะครับ ยกโคก ยกสูงหลายก็ รดน้ำบ่ลงครับ รดน้ำแล้วก็มีปัญหาครับรดน้ำมัน ทุเรียนภาคอีสานบ่ค่อยมีน้ำนะ น้ำบ่ดีนะครับบ่คือแถวภาคใต้เพิ่นแถวภาคตะวันออก เฮาก็ ดินทรายก็มีปัญหาแน่ครับปลูกใหม่ๆ ลองวิธีนี้เบิ่งเนาะ โอเคไหมยายสอน ครับพี่น้อง อัน ทุเรียนโค่นจมครับลักษณะจะเป็นแนวนี้เนาะ ดินมันยุบลงไปนะครับเนี่ยตอนเขาปลูกตอนใหม่โค่น มันจมครับ สำหรับภาคอีสานเฮา มันมีปัญหาเรื่องน้ำนะ เฮ็ดโพนหลายมันการช่วงอันหดน้ำบ่ได้ครับหดน้ำบ่ลงมันบ่มีสปริงเกอร์ครับส่วนนี้ ได้ลากสายยางหดเอาครับ เฮ็ดสูงหลายน้ำบ่พอครับตอนช่วงแรก อันสิแก้ปัญหามัน อันให้ระบบรากมันเดินออกมาทางนอกนะครับ บ่ให้น้ำขังเนาะครับเนาะ อันแก้ไขทุเรียนโคนจมนะครับ ก็จะ เฮ็ดร่องน้ำมันครับแล้วก็พูนดินขึ้นนะครับ บ่ต้องพูนฮอดที่นะครับเนาะระบบรากมันออกมาฮอดที่แล้วนะครับ ก็พูนเสริมไปซื่อๆครับเสริมรอบไป จะพูนเขาในนะครับเนาะ มันจะถมระบบรากมันนะครับระบบรากมันออกมาแล้วนะครับ พูนประมาณห่างประมาณจักอัน นี้50เซนนะครับประมาณ60เซนนะครับท่านต้นใหญ่ส่ำนี้นะครับ เบิ่งทรงพุ่มเอาครับ จะเข้าไปใกล้ทรงพุ่มมันเนาะเดี๋ยวจะถือระบบรากมันครับ แต่ว่าเฮาก็ จะให้ น้ำบ่ให้น้ำขังแช่ช่วงพายุเข้าหรือว่าช่วงฤดูฝนที่เข้ามานะครับ เฮ็ด ร่องน้ำครับ มีแต่พูน แก้ไขโคนจมเนาะครับเนาะ นี่เป็นหากทุเรียน ที่หากไง นี่ครับพ่นซ้ำระดับนี่ครับ มันก็จะมีร่องน้ำนะครับ น้ำมามันก็จะซึมลงนี่ก่อนครับ มันจะบ่ขังอยู่เหงามันเนาะอยู่โคนมัน มันก็จะบ่เกิดโรคนะครับรากก็จะบ่เสียหายนะครับ ถ้ารากเสียหายแล้ว อันเชื้อราเขาเลยครับ ระบบรากเสียหาย เชื้อรามักแห้งครับต้นทุเรียนอ่อนแอเขาเลยครับ เฮ็ดบ่ให้ น้ำขังได้เลยครับ แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับมันก็เป็นวิธีที่การที่ดีครับ เป็นการ พรวนดิน ไปในโตครับ หรือว่า ตัดระบบรากของไม้อื่นนะครับที่เขามาแย่งอาหารในโคนทุเรียนเนาะ ได้อีกระดับหนึ่ง ได้สองได้ประโยชน์หลายอย่างครับ หนึ่งระบายน้ำดี สองเฮ็ดให้ดินร่วนซุยครับ สามระบบรากก็บ่แช่น้ำครับเนี่ยวิธีนี้ ดีครับ เฮ็ดก่อนที่เข้าหน้าฝนนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าพายุเข้า มันก็จะ ฝนน้ำหลายโพดนะครับมันจะแช่รากระบบรากมัน เฮ็ดให้ทุเรียนน้อยป่วยได้ครับ ทุเรียนโคนจม